안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง FIFTYFIFTY นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งวง Girl Group น้องใหม่ที่มาแรงมากๆในตอนนี้ แล้วก็เจาะตลาดอินเตอร์แบบแตกรัวๆเลยนะครับ ที่สำคัญนั้นเพลงดังยังดังอย่างต่อเนื่องเลยนั่นก็คือ Cupid นั่นเอง I give a second chance to Cupid ทุกคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินเพลงนี้กันแน่นอนนะครับ เพราะว่าทั้ง TikTok เอย Instagram Reels เอยเนี่ยต่างมีแต่คนเอาเพลงนี้มาเล่นมาใช้กันอย่างมากมายเลยนะครับ และในตอนนี้เนี่ยตลาดอินเตอร์ก็คือโดนตีแบบเต็มๆเลย ล่าสุดนี้นะครับ FIFTYFIFTY เนี่ยเขาได้ทำสถิติใหม่ขึ้นมาได้ เป็นวง Girl Group นะครับที่มียอดผู้ฟังรายเดือนสูงสุดในประวัติศาสตร์ Spotify กันเลยทีเดียว กับล่าสุดนะครับยอดทั้งหมดอยู่ที่ 34.3 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ขึ้นแท่นเลยนะครับ เป็นวง Girl Group ที่มียอดผู้ฟังรายเดือนสูงสุด สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ขึ้นมาได้เลยนะครับ โดย FIFTYFIFTY นั้นใช้เวลาทั้งหมดเพียงแค่ 184 วันเท่านั้นนะครับ ประมาณ 6 เดือนกว่าๆ ซึ่งเป็นยอดทั้งที่เพิ่งจะเดบิวต์ได้ไม่นานเท่านั้นเอง 184 วันนะครับ กับยอดผู้ฟังรายเดือนที่สูงถึง 34 ล้าน และกำลังเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ เลยนะครับ ตามความนิยมของเพลง ในตอนนี้เนี่ย FIFTYFIFTY ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 1 ของศิลปินหญิงในวงการ K-pop นะครับที่มียอดผู้ฟังรายเดือนมากที่สุดในประวัติศาสตร์บน Spotify ด้วยยอด 34.3 ล้านนะครับ ตามมาด้วยในอันดับที่ 2 ก็คือรุ่นพี่ Blackpink นั่นเองกับยอดที่ 34.1 ล้านนะครับ FIFTYFIFTY ขยับแซงหน้าขึ้นมาได้อยู่ในอันดับที่ 1 ในตอนนี้นั่นเอง ซึ่ง top 3 ล่าสุดนะครับอัปเดตขึ้นมา FIFTYFIFTY ครองอันดับที่ 1 ตามด้วยรุ่นพี่ Blackpink ในอันดับที่ 2 และรุ่นพี่ Lisa นะครับที่มาในฐานะของศิลปินหญิงเดี่ยวอยู่ในอันดับที่ 3 นั่นเอง ซึ่งนอกจากจะอยู่ในอันดับที่ 1 นะครับของศิลปินหญิง K-POP แล้วเนี่ยยังอยู่ในอันดับที่ 2 ของศิลปิน K-POP แบบรวม boy group กับ girl group ด้วยนะครับ สุดยอดมากๆเลย คือเจ๋งจริงๆเลยสำหรับ FIFTYFIFTY แล้วก็ Cupid นะครับที่ทำเรื่องราวไว้ได้มากมายขนาดนี้ เพลงเดียวแต่สร้างตำนานไว้แบบจึ้งๆ ปังๆ ทั้งนั้นเลย ใครที่ชอบ Cupid ของ FIFTYFIFTY นะครับมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ส่งกำลังใจเชียร์น้อง Cupid และก็ FIFTYFIFTY นะครับสร้างประวัติศาสตร์เพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆกันเลย มารอดูความปังของ FIFTYFIFTY กับ Girl Group อีกวงหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ น่าจับตามองมากๆในตอนนี้เลยนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราแล้วก็อย่าลืมติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กับ FIFTYFIFTY กันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ 안녕
I give a second chance to Cupid.